ตู่พี่มาวินวันนี้มารับรางวัลอะไร
นี่ครับ How Soulmate Award ครับผม
อ๋อ
ครับ
How Soulmate Award
เราคิดว่าคู่เรามีอะไรถึงได้รางวัลนี้เลย
ตอนแรกที่รู้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะตอนแรกบอกว่าเชิญมารับรางวัลว่าเอ๊ะรางวัลอะไรตอนแรกบอกว่าเป็นรางวัลอะไรนะ
ผม ใช่ฮะ อืม
คู่รักคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เหมือนกับเราอยู่กันมาสักสามสิบปีนะ
ฟังแล้วมันเขินไหมคะแบบเออพอขึ้นไปรับอย่างเงี้ย
<laughs> รู้สึกโซลองมาก
เอาพูดจริงๆเขินนะเนี่ย
ก็ เขินครับ แต่ก็รู้สึกว่าก็ก็ดีใจฮะ คงเป็นเพราะเราเราสองคนตลกแหละครับ ก็เลยได้ได้รางวัล
ใช่เพราะความตลก
หรือเปล่าไม่รู้
ตลกจริงไหมพี่
พี่ถูกพี่ถูกตลกเลย
เพราะว่าเพราะว่ารักกันแหละ
เอาเพราะรักกันเพราะรักกัน
พอละกันพอละกัน
โอเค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 ครับครับฮะ
จริงๆจริงๆเป็นไงบ้างคะหลังแต่งงาน
หลังแต่งงานดีนะคะ ไม่ค่อย
ครับ
ไม่ค่อยทะเลาะกันเลย คือก่อนแต่งงานคือช่วงแรกๆที่คบกันอะแต่ช่วงก่อนแต่งงานอาจจะมีแบบว่าทะเลาะกันบ่อย แต่พอหลังจากแต่งงานแล้วอะก็ไม่ค่อยทะเลาะกันหรือถ้าทะเลาะกันเราก็ค่อนข้างหายหายเร็ว
ครับ
คือทั้งที่หลายๆคนก็จะงงว่าแบบปกติคือเราอะทำงานด้วยกันด้วยแล้วแทบจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วเขาก็งงว่าแบบทำงานด้วยกันไม่ทะเลาะกันเหรออะไรเงี้ยปกติบางคนเจอกันแค่ที่บ้านก็ทะเลาะกันแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออแต่เราทำงานด้วยกันตลอดเวลา
ก็เลย ก็เลยได้รางวัล soulmate ไปครองเพราะว่าไม่
จริง ๆ มันก็มีมันก็ผัดกันขึ้นผัดกันลงแหละฮะขึ้นขึ้นลงลงสลับกันไป แต่ว่าจะรู้กันมากกว่าว่า ยังไงมันไม่มีกันก็ไม่ได้ฮะรักกันก็ต้องยอมยอมกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ปิดจบสวยอีกแล้ว
พี่จบสวย
ส่วนมากก็ผมนี่แหละครับ ยอมยอมไปก่อน
เออยังไงยังไงให้เราเอาอวยพรสิบเอ็ดปีค่ะ
อวยพรหน่อยสิ
อ่ะเธออวยพรอวยพร
ไม่เหลืออะไรหรอ
เธออวยพร
เดี๋ยวเขา
ก็ขอให้ฮาวนะครับ อยู่คู่กับประเทศไทยเราไปยาวๆ แล้วก็โอ้โหจัดงานมอบรางวัลดีๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ
แล้วก็เป็นที่นิยมแบบนี้ตลอดไปด้วยค่ะ
ใช่ครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอรางวัลก่อน
เดี๋ยวหนูเก็บรางวัลนิดนึงนะคะพอดียังไม่ได้รับเรา
อ่าได้ได้โอเคครับ
เออเธอทำอะไรเออเธอทำอะไร
อ่ะฝากรางวัลก่อน
ไม่เป็นไรค่ะเอามองฝากไว้กับหนูก็ได้โอเค
เอาไปแล้วมีค่ะ
จะเอาฝาก
อ่ะค่ะอัปอัปเดตชีวิตคู่เลยค่ะเห็นว่าตอนนี้พยายามมีน้องกันอยู่
ครับ
พยายามพยายามมาประมาณสักเกือบจะสามปีแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้
อืม ครับ
จริงๆมีปรึกษาคุณหมออะไรบ้างไหม
ปรึกษาหลายหมอ
เห็นว่าปรับ
ใช่ครับ
<laughs> หมอ
ปรับเปลี่ยน
หมอดู
หมอดูก็ปรึกษา
วิทยาศาสตร์สายมู
เอาทุกหมอฮะ ครับ
มูทุกสาย
ครับ
ต่างประเทศในประเทศทุกทุกศาสตร์แล้วค่ะ
อย่างหมอดูหมอดูว่าไงบ้างแบบจะมาปีไหนหรือ
เขาบอกว่ามีนะ
มีนะเขาได้บอกไหมคะว่าปีช่วงไหนปีไหนอย่างเงี้ย
เขาก็บอกช่วงมาเหมือนกัน
โอ้โห
วิทยาศาสตร์ก่อนได้
แต่เขาแต่เขาก็บอกว่าคือดูมาทุกหมอทุกหมอบอกว่ามีหมดเลยบอกมีแน่ๆมีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่แค่ไม่บอกว่าตอนไหนหรอ
ใช่
พี่ตู่แต่ตอน recheck กับทางทางหมอหมอได้บอกไหมว่ามีปัญหาอะไรไหมเรื่องสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงปกติดีไหมฮะ
คือเอาจริงๆเลยก็คือเรื่องอายุเป็นหลักเนื่องจากพอเราอายุเยอะขึ้นจำนวนไข่ที่สมบูรณ์มันก็จะน้อยดังนั้นโอกาสมันก็จะน้อยลงค่ะแต่ว่าคุณหมอบอกว่าตราบใดที่เรายังมีไข่อยู่
อืม อืม อ่า
มันก็ยังมีโอกาสเสมอ
แต่นี่ไข่ตอนนี้คือมีมีการฝากไว้บ้างไหมฮะหรือว่าไม่ได้ฝากไม่ได้อะไรก็ใช้ปกติ
คือเอาจริงๆนะคะคือตู่อะเป็นคนที่แบบไม่เคยคิดว่าจะได้แต่งงานเลย
อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่าไม่ไม่ได้คิดจะฝากไข่เลยอย่างบางคนเขามี plan ว่าจะแต่งงานเขาก็จะฝากไข่ใช่ไหมแต่ตู่รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะได้แต่งงานเมื่อไหร่ตอนนั้นมันมองไม่ออกเหมือนกันเมื่อสิบ สิบเอ็ด ปีที่แล้วอะมันมองไม่ออกว่าแบบเราจะได้แต่งงานเหรอฝากไปมันก็จะไม่ได้ใช้เพราะว่าไข่ฝากปุ๊บคุณภาพก็จะลดลงไปทุกปีมันจะฝากได้อยู่ประมาณห้าปีหลังจากนั้นมันก็คุณภาพมันก็จะไม่ค่อย
ครับ ครับ
work แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าแบบเออเราคงไม่ได้แต่งงานก็เลยไม่ได้ฝากเลยจนพอพอแต่งงานปุ๊บเนี่ยก็เข้ากระบวนการก็คือมันมันจะพ้นพ้นกระบวนการฝากไข่ไปแล้วค่ะเพราะว่าพอแต่งงานเสร็จแล้วมันสามารถทำเขาเรียกว่าแบบ อิกซี่อะคือผสมเลยไม่ต้องรอ
อา
ครับ
ไม่ต้องรอเก็บไข่แล้ว
อา
ดังนั้นก็ไม่ไม่เคยเก็บไข่เลยค่ะ
อาแต่
อืม
ครับ
ถ้า ถ้าลองกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เรื่อง อิกซง อิกซี่ อะไรได้ทำหมด ทำหมดหรือยัง ได้ทำ
ทำหมดทุกอย่างแล้ว
แต่ยัง
แต่ยังไม่ได
ยังไม่ได้ครับ
แต่หมอ หมอบอกสาเหตุไหม
้
เป็นเพราะอะไร เป็น อาจจะเป็นเพราะเราเครียดไป หรือว่าร่างกายของ ของ ยังไม่แข็งแรง
หลักๆมันจะเป็นเรื่องของคือถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะท้องจริงๆอ่ะคุณหมอแนะนำมาให้นอนสามทุ่ม
อ๋อเป็นไปไม่ได้
อืมเออเห็นว่าเราก็ปรับเห็นว่าเราปรับเปลี่ยนปรับพยายามปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตอยู่
พยายาม พยายามอย่างยิ่งยวด
ทำงานกองละครนะฮะ
คืออย่างกองละครก็เลิกสี่ทุ่มกว่าเราจะถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยมัน
กว่าจะ คุยเรื่องบทอีกอะไรอีกใช่ไหมฮะ
ใช่หรืออย่างประชุมบทบางทีก็เลิกห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างยากกับไลฟ์สไตล์เรามากๆ
ครับ
นอกจากการนอนยังมีการเปลี่ยนวิธีการกินอาหารการกินด้วย
อะไรเงี้ย เปลี่ยนหมดเลยค่ะต้องกินโปรตีนเยอะทุกวันนี้ต้องกินแบบต้องกินงาดำต้องกินผักต้องกินอะไรแบบเยอะมากจริงๆทุกอย่างทำได้หมดเลยนะคะยกเว้นเรื่องนอนที่แบบทำไม่ได้เพราะหมอว่าถ้าเกิดสมมติเรานอนผิดเวลา
เปลี่ยนหมดเลยครับ เน้นโปรตีนมากขึ้น
growth hormone มันจะไม่หลั่งพอ growth hormone ไม่หลั่งอ่ะมันมีผลกับไข่มาก
ครับ อืม
แต่จริงๆที่ผ่านมาท้อบ้างไหมสามปี
ๆก็มีขึ้นๆลงๆเนาะ
แรกๆทะเลาะกันเลยครับ แรกแรกๆทะเลาะกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันหาค่ากลางไม่ได้
เออ
ต่างคนต่างบอกว่าแต่ก็ปรับแล้วนะแต่ไม่ได้สุดท้าย
อา
เออ
เลยจูนแล้วว่าเอางี้เราบอกตัวที่รัก ถ้าไม่มีจริงๆเราไม่เครียด เราอยู่แบบนี้เราก็มีความสุขแล้ว
อา
ลองถามตัวเองดูทุกวันนี้มีความสุขไหม
อืม
ถ้าไม่มีลูกเนี่ยวันนี้ happy ไหม
เออ
วันนี้ก็ happy มากนี่ แล้ว
ใช
อา
ทำไมล่ะถ้ามันจะไม่มีก็คือไม่มี
่
ถ้าเกิดว่าอย่าเอาความคาดหวังมาทำให้เราต้องแตกกัน มัน มันไม่ไม่ได้
อา
ก็เลยบอกแล้วว่า
ก็มีช่วงมีช่วงเครียดเหมือนกันค่ะมีช่วงเครียดที่แบบพอคุณหมอบอกผลเราแบบไม่ได้นะอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
ใช่ครับ อืม เออ
fail
ใช่ แต่ตอนนี้ก็ไม่
fail
fail แล้วฮะ ก็บอกตู่แล้วว่า ลองสักครั้งหนึ่งจริงจัง ถ้าไม่ได้จริงๆก็
คือใช้ชีวิตคู่สองคนมันก็สนุกดีนะเวลาจะเราจะเดินทางหรือเราจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ง่
ไม่เป็นไรใช่ครับ อืม
คล่องตัวสบาย
ายใช่แต่ว่ามีลูกอาจจะดีอีกแบบ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เป็นเพราะช่วงหนึ่งคุณ ที่คุณตู่ปวด ป่วยนี่มีผลต่อการ การมีน้อง
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยค่ะเพราะนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระดูก
อืม
จะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
เราขีดขีดเส้นไว้ไหมคะว่าเราจะพยายามถึงเมื่อไหร่ดีจนกว่าจะหยุด
ฉีดไปเรียบร้อยฮะ
ฉีดมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ปีหน้าเนี่ยค่ะถ้าไม่ได้ก็น่าจะแบบ
ปีหน้าฮะ ก็พอแล้ว
น่าจะอายุเยอะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะผมก็สงสารด้วยแหละครับ พอเวลาเขาต้องฉีดฮอร์โมน ตัวเขาก็บวมขึ้น แล้วเขาก็ไม่ได้ happy หรอกเพราะมันหลายรอบแล้ว
ไม่น้ำหนักขึ้นมาหกกิโลแล้วมั้ง
แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ
อันแน่
ยังไงก็รักฮะชอบแบบนี้ เออ
ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
Welcome to Star Society.